วันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ สองทุ่มสิบห้านาที เวลาเราให้อาหารหมานะครับ สุดยอดไหม น้องจะเดินมาส่งนะครับ เห็นหรือเปล่า น้องเดินมาส่งยาวเลย <laughs> เดินมาเป็นเพื่อนนะครับ น้องจะเดินมาส่งตลอด อันนี้เป็นน้องขาวนะครับ เป็นหมาตัวที่ผอมมากๆ ผอมแห้งให้ข้าวกินไปแล้วนะครับ ผอมสุดๆ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย ผอมเป็นกระดูกเลย เนาะ <laughs> ไปไหนก็ตามไปด้วยนะครับ <laughs> ได้กินข้าวแล้วก็มาส่งนะครับ อยากมาเที่ยวด้วยนะครับ เป็นพี่น้องกันตัวเมียสองตัวเลย <laughs> อันนี้น้องก็หลังจากไปส่งผมให้อาหารหมาตัวอื่นก็กลับมาถึงถิ่นตัวเองแล้ว เป็นไงล่ะ กลับมาถึงถิ่นตัวเองแล้ว นะครับ อ้าว ไปส่งกันสนุกเลยนะ น้องลาบราดอร์ไปส่งกันสนุกเลย เออมาถึงถิ่นตัวเองแล้ว มาถึงถิ่นตัวเองแล้ว ไม่ต้องกระโดด <laughs> จะกระโดดทำไมล่ะ กระโดดทำไมล่ะ นี่ เดือ เฮ้ย เล่นกันต่อ โอ้เล่นกันต่อ เล่นกันต่อ <laughs> ต้องโดด ไม่ต้องมาแงบขา จะโดน อืมดมมือลูก เอ๊ะ ไม่กัดน้องนะ น้องแย่งอาหารเขาไม่ได้ลูก อืม นี่นี่กัดจุยจุย จุยจุย <laughs> อะจุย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  เนี่ยดันดื้อนะ โดนเตะเลย ห้ามโดด <laughs> ไอ้ลาบราดอร์ห้ามกระโดด โดดแล้วชอบแงบเนี่ย <laughs> เอ๊ะตัวดีเลยนะ ตัวดีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ อาตาสวัสดีค่ะ ดมมือ พี่ใหญ่ อันนี้พี่ใหญ่ <laughs> เล่นกันทั้งวัน <laughs> เป็นหมาอารมณ์ดี <laughs> อ่ะเฮ้ยตัวไหนชนะตัวไหนชนะเร็วตัวไหนชนะเร็ว อ้าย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  อ้ายเล่นกันตัวไหนชนะตัวไหนชนะ เย้ <laughs> เอ้ย มาถึงถิ่นแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเขตของน้องเขานะครับ เขตของน้องเขานี่ตั้งแต่สุดซอยตรงโค้งเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางโค้งซ้าย โค้งซ้ายมาปั๊บถนนนี่จะเป็นของน้องทั้งเส้นเลย เห็นไหมครับ นี่คือเขตของน้องหมา ดูเพื่อนๆ กว้างไหม ดู ยาวมาถึงเนี่ย เนี่ย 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 จากเนี่ย รถหนึ่งคัน สองคัน รถเป็นสิบ สิบคันน่ะ จอดเรียงกันน่ะ สิบ น่าจะสิบถึงเกือบสิบห้าคันน่ะ ใช่ไหม เห็นไหม ปื๊ด ยาวมา ยาวมา เหนื่อยแล้ว <laughs> ขอได้เดินตามนะครับ ขอได้เดินตามก็มีความสุข นิ่ง โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ